ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนเนี่ยก็หายหน้าหายตาไปแล้วเนาะคือเนี่ยเนี่ยยุ่งมากๆเลย ไม่ค่อยมีเวลาดูแลตัวเองด้วยนะคะ ช่วงนี้เนี่ยเนี่ยค่อนข้างนอนดึกเนาะ แล้วก็ตื่นเช้านะคะ จนเพิ่งมาสังเกตหน้าตัวเองว่าหน้าเนี่ยเนี่ยค่อนข้างจะดูโทรมมากขึ้นกว่าแต่ก่อนเยอะเลย แล้วก็มีปัญหารูขุมขนกว้างด้วยนะคะ จากการนอนดึก ก่อนหน้านี้เนี่ยเนี่ยก็เป็นคนที่มีปัญหารูขุมขนกว้างอยู่แล้วเนาะ มานอนดึกอีกอะ่ะ มันทำให้ผิวของเราเนี่ยดูแย่เข้าไปอีก แล้วยังไม่พอนะ ยังเป็นสิวอีกต่างหากช่วงนี้เนี่ยถ้าเราออกไปข้างนอกเราก็ยังต้องใส่แมสอยู่เนี่ยเนี่ยเป็นคนที่แพ้แมสหนักมาก เวลาที่แพ้เนี่ยจะเป็นสิวบริเวณคาง แล้วก็ขอบปากเนี่ยเยอะมากๆเลย ออกไปข้างนอกกลับมาปุ๊บสิวขึ้นเลยอย่างเงี้ย เนี่ยเนี่ยก็พยายามหาสกินแคร์ที่จะช่วยผิวของเราเนี่ยให้มีความแข็งแรงมากขึ้น แล้วก็ช่วยแก้ไขปัญหาต่างๆเนี่ยได้อย่างครอบคลุมนะคะ จนเนี้ยได้มาเจอตัวนี้ค่ะ เป็นมาร์กหน้านะคะจากแบรนด์ LACHULE นะ ชื่อว่า Pico G Plankton Booster Mask นะคะ หรือก็คือมาร์คสลายฝ้าลดการอักเสบของสิวค่ะ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับแบรนด์ LACHULE กันก่อน ตัวแบรนด์ LACHULE เขาทำการค้นคว้าวิจัยสารสกัดที่ดีที่สุด เพื่อแก้ปัญหาผิวได้อย่างตรงจุดแล้วก็รวดเร็วค่ะ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาที่สาวๆเจอกันบ่อยๆ ก็คือพวกสิวฝ้ากระจุดด่างดำความหมองคล้ำ ผิวติดสาร ผิวแห้งกร้านมีริ้วรอยหรือพวกร่องลึกนะคะ โดยเขาเนี่ยจะใช้สารสกัดที่ดีที่สุด แล้วอัดแน่นเข้าไปในแผ่นมาร์กตัวนี้ค่ะ แผ่นมาร์กตัวนี้เนี่ยเขามีความแตกต่างจากแผ่นมาร์กทั่วไปก็คือเขาใช้นวัตกรรมการผลิตที่ทันสมัยที่ชื่อว่า Pico นะคะ Pico ก็คือการที่ย่อยโมเลกุลให้เป็นโมเลกุลขนาดเล็กจิ๋วๆเลย เพื่อที่ทำให้สามารถแทรกซึมเข้าไปสู่ชั้นผิวได้อย่างตรงจุด แล้วก็มีความรวดเร็วภายใน สามสิบ นาทีเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวเนี่ยจะมาพูดให้ฟังว่าสารสกัดที่ดีที่สุดของเขาเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ ที่น่าสนใจ ตัวแรกเลยแพลงก์ตอนทะเล ตัวแพลงก์ตอนทะเลตัวนี้เขาจะช่วยทำการฟื้นฟูซ่อมแซมผิวที่หมองคล้ำจากการถูกทำลายจากมลภาวะต่างๆ เช่นพวกแดด พวกฝุ่น พวกมลพิษต่างๆ อย่างเช่น พี เอ็ม สองจุดห้า อะไรเงี้ยที่จะทำให้ผิวหน้าของเราเนี่ยเสื่อมโทรมนะคะ แล้วก็ยังช่วยกระตุ้นคอลลาเจนในผิวของเราให้ดูมีความเต่งตึงกระจ่างใสมากขึ้นด้วยค่ะ ตัวต่อไปกีก้าไวท์กีก้าไวท์เนี่ยก็คือสารสกัดจากดอกไม้เจ็ดชนิดจากเทือกเขาแอลนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะช่วยยับยั้งการผลิตเม็ดสีเมลานินที่เป็นสาเหตุของการเกิดฝ้ากระจุดด่างดำป้องกันการเกิดริ้วรอย กระชับรูขุมขนลดรอยดำจากสิวลดการอักเสบของสิวแล้วก็ทำให้หน้าของเราเนี่ยดูสว่างกระจ่างใสมากขึ้นค่ะ สุดท้ายตัวเพนทาไวทิน หรือว่าสารสกัดจากข้าวสาลี แล้วก็ตัว hyaluronic acid นะคะสองตัวนี้เนี่ยเขาจะช่วยล็อกน้ำในผิวของเราได้ยาวนานถึง เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง โดยที่ไม่ทำให้หน้าของเราเนี่ยดูมันทำหน้าที่เป็นเหมือนกับมอยเจอไรเซอร์ให้ผิวดูมีความอิ่มน้ำแล้วก็เหมือนเป็นการเติมฟิลเลอร์ในผิว ช่วยเติมเต็มริ้วรอย รอยลึกต่างๆ เช่นพวกใต้ตาร่องแก้มหรือว่ารอยตีนกาต่างๆ ได้ด้วย โอเค พูดถึงคุณสมบัติของเขาแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราไปดูตัวเนื้อผลิตภัณฑ์ของเขากันบ้างดีกว่าค่ะ เนื้อผลิตภัณฑ์ของเขาเนี่ยเป็นเนื้อเซรั่มใสนะคะ ไม่มีสี ค่อนข้างเหลวแล้วก็ไม่มันไม่มีความเหนียวเหนอะหนะตัวนี้เนี่ยเขาจะมีกลิ่นเนี่ยชอบกลิ่นของเขามากเลยเพราะว่าเป็นกลิ่นที่หอมออกนวลๆได้กลิ่นแล้วรู้สึกถึงความแพงอ่ะพอตอนใช้มาร์กเนี่ยเราจะได้กลิ่นหอมๆไปด้วยพอเราได้กลิ่นหอมๆเนี่ยเวลาเรามาร์กมันจะทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายมากเลยค่ะและที่เนี่ยว้าวมากๆเลยเนี่ยก็คือแผ่นมาร์กของเขามีด้วยกันถึงสามชั้นเลยคือปกติแล้วเนี่ยเราไม่ค่อยเจอแบรนด์ไหนที่ทำแบบนี้เท่าไหร่เลยค่ะซึ่งตัวแผ่นมาร์กสีฟ้าเนี่ยจะทำหน้าที่ช่วยกรองแสง ยู วี จากหน้าจอคอมหรือว่าหน้าจอโทรศัพท์ไปด้วยเนาะ คือเราอ่ะสามารถมาร์กหน้าไปด้วยแล้วก็ทำกิจกรรมอื่นไปด้วยอย่างการเล่นโทรศัพท์หรือการทำงานบนหน้าจอคอมไม่เคยใช้มาร์กหน้าที่มีสามชั้นแบบนี้มาก่อนเลยหรือเวลาที่เราไม่ได้เล่นโทรศัพท์อะไรเงี้ยก็ให้เราลอกแผ่นสีฟ้าออกแล้วก็ใช้แบบปกติได้เลยค่ะ
ตัวแผ่นมาร์คของเขาเนี่ยทำมาจากฝ้ายบริสุทธิ์นะคะ มีความอ่อนโยนต่อผิวมากเลย แล้วก็บางเบาด้วย ตัวแผ่นของเขาเนี่ยมีความยืดหยุ่นค่อนข้างสูงเลยนะทำให้สามารถโอบกระชับตามรูปหน้าของแต่ละคนได้ แล้วก็เกาะหน้าได้ดีมากๆเลยค่ะ
จะเห็นว่าเนี่ยหน้าเนี่ยมีรอยสิวนะคะ มีสิวด้วยที่คางอีกมีรอยเต็มไปหมดเลย ใต้ตาก็ดำนะคะ หน้าดูหมองๆโทรมๆเนาะ แกะมาก็จะพับแบบนี้นะคะ นี่ก็ลอกแผ่นพลาสติกออกมาก็ มาร์กหน้าเลย
เราจะทำกิจกรรมอื่นๆในขณะที่มาร์กไปได้ด้วยเนาะ อย่างเช่นเล่นโทรศัพท์หรือนั่งเล่นบนคอมหรือกิจกรรมที่มี movement ต่างๆ แผ่นมาร์กเนี่ยจะไม่หลุดหรือขยับจากหน้าเลยค่ะ
เนี่ยจะมาร์กทิ้งไว้ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ นาทีแล้วค่อยดึงออกนะคะ
หลังจากนั้นก็ให้นวดเนื้อเซรั่มบนใบหน้าอีกครั้งเพื่อให้เซรั่มเนี่ยสามารถซึมเข้าสู่ชั้นผิวและบำรุงผิวได้ดียิ่งขึ้นค่ะ ในซองเขาอ่ะให้น้ำเซรั่มออกมาเยอะมากๆเลยค่ะเนี่ยก็เลยเอามาใช้นวดต่อที่ใบหน้าลำคอหน้าอกหลังแขนขาจะช่วยยกกระชับแล้วก็ปรับสีผิวของเราให้ดูกระจ่างใสได้ทั่วทั้งใบหน้าและลำตัวเลยนะคะ
จากเมื่อกี้นะคะที่เนียทำการให้ดูเนื้อผลิตภัณฑ์แล้วก็ทำการมาร์กหน้าให้ดูเนาะคือระหว่างที่เนียใช้ภายในห้าแผ่นตอนนั้นตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยใช้ครบหมดทุกแผ่นห้าแผ่นแล้วนะคะเดี๋ยวเนี่ยจะให้ดู before กับ after ก่อนนี่เลย before จะเห็นว่ามีความหมองคล้ำไขแสงเดียวกันกับ after นะคะเดี๋ยวจะให้ดู after ด้วยก็คือจะเห็นหน้าเนี่ยดูมีความหมองคล้ำนะแล้วก็มีแบบพวกรอยสิวเนี่ยที่คางเนี่ยที่เนี่ยเคยบอกว่าเนี่ยมีปัญหาและนี่ก็คือ after ค่ะ after นี่คือตอนนี้เลยเนี่ยคือปัจจุบันนี้เดี๋ยวจะให้ดูในคลิปก่อนว่า ผิวเนี่ยเนี่ยดูมีความฉ่ำๆอิ่มน้ำมากขึ้นนะคะมีความยืดหยุ่นหลังจากที่มาครบห้าซองเนาะอันนี้ก็คือแต่งหน้านิดเดียวเองก็แค่เขียนตาให้ตาดูมีสีสันแล้วก็ปัดแก้มนิดหน่อยทาลิปนิดนึงแค่นั้นเองค่ะรองพื้นเนี่ยแทบจะไม่ได้ทาเลยเนาะทาแต่แป้งฝุ่นนะคะที่สำคัญเนี่ย คือถึงแม้ว่าเราจะใส่แมสออกไปข้างนอกอยู่นะคะแต่ว่าเนี่ยรู้สึกว่าสิวเนี่ยขึ้นน้อยลงเนาะเหมือนตัวนี้เนี่ยเขาจะทำให้ผิวหน้าของเราอ่ะมีความแข็งแรงมากขึ้นอีกด้วยเนี่ยอยากให้สาวๆได้ลองมาร์ค LACHULE ตัวนี้กันดูสักครั้งนะคะเราจะติดใจคือเขาดีมากจริงๆไม่ว่าจะเป็นเนื้อมาร์คเนื้อเซรั่มหรือว่าผลลัพธ์ที่ได้หลังใช้นะคะกล่องหนึ่งเนี่ยเขาราคาอยู่ที่ หนึ่งพั พันเก้าร้อยห้าสิบ บาทเนี่ยก็รู้สึกว่าเขาคุ้มค่ามากทีเดียวกับผลลัพธ์ที่ได้ แล้วก็กล่องหนึ่งเนี่ยได้ถึง ห้า ซองเลยนะคะ เราสามารถมาร์กติดต่อกันได้ทุกวันเลย แล้วถ้าเป็นสมาชิกของแบรนด์เนี่ยจะได้ลดราคาไปอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ด้วยใครสนใจเนี่ยก็สามารถสั่งซื้อได้ที่เพจ Lachule ได้เลยนะ เดี๋ยวเนี่ยจะขึ้นชื่อไว้ใต้คลิปตรงนี้แล้วก็ใต้ description โอเคสำหรับวันนี้ต้องขอตัวไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย